เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปสุดซึ้งขณะที่หญิงสาวรายหนึ่งกลับมาหาผู้ใหญ่ใจบุญที่เคยช่วยเหลือเธอไว้ในช่วงโควิด สิบเก้า ให้เธอกินยาจนหายดี แม้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เธอจึงกลับมาขอบคุณทั้งน้ำตา เป็นเรื่องราวที่ผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งนะครับออกมาโพสต์คลิปวิดีโอเหตุการณ์ขณะที่เจ้าตัวสวมกอดกับหญิงสาวรายหนึ่งที่เคยให้การช่วยเหลือไปหลังหญิงสาวโทรมาขอยาเนื่องจากเจ้าตัวป่วยเป็นภูมิแพ้และหอบจนมีอาการหายดีและกลับมาขอบคุณถึงที่ ทั้งนี้ชายที่ให้การช่วยเหลือก็ได้พูดตอบกลับไปด้วยความดีใจและบอกว่าตนเองเป็นเพียงแค่สะพานบุญเท่านั้น แต่การกลับมาขอบคุณของหญิงสาวรายนี้ทำให้ตนเองดีใจและก็ดีใจมากที่อีกฝ่ายหายดี พร้อมกอดและปลอบใจว่าไม่ต้องร้องไห้แล้ว และยินดีที่จะมอบถุงยังชีพกลับให้ไปอีก ทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลายคนชื่นชมผู้ใจบุญที่ให้การช่วยเหลือ แม้เป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน รวมถึงชื่นชมหญิงสาวรายดังกล่าวด้วยว่าเมื่อได้รับการช่วยเหลือแล้ว แล้วก็จะกลับมาขอบคุณน้ำใจอีกฝ่าย ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีๆ